แผ่นยางซิลิโคนมีสีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ เนื่องจากยางซิลิโคนเป็นยางที่ง่ายต่อการทำสีค่ะ ซึ่งสามารถผลิตออกมาเป็นแผ่นยางซิลิโคนได้หลากหลายสีสันเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี translucent transparent สี fine brick สีดำ สีเหลือง สีชมพู หรือหลากหลายสีสัน แต่สีที่นิยมเลือกใช้มากที่สุดนั้นก็มี สาม สีด้วยกันดังนี้ค่ะ
แผ่นยางซิลิโคนสีขาวขุ่น Translucent Silicone Rubber Sheet เป็นแผ่นยางซิลิโคนโปร่งแสง สีขาวขุ่น มีคุณสมบัติฟู้ดเกรด มีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่ลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส แผ่นยางซิลิโคนสีขาวใส Transparent Silicone Rubber Sheet เป็นแผ่นยางซิลิโคนโปร่งใส มีความใสมากกว่าแบบแรก ยิ่งบางก็ยิ่งใส มีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่ลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส แผ่นยางซิลิโคนสีส้มอิฐ Fine Brick Silicone Rubber Sheet เป็นแผ่นยางซิลิโคนสีส้มอิฐ สีส้มอิฐเกิดจากการเติมสาร Heat Stabilizer เข้าไป เพื่อช่วยปรับปรุงคุณสมบัติการทนความร้อนของแผ่นยางให้สูงขึ้น ซึ่งแผ่นยางซิลิโคนชนิดนี้สามารถทนความร้อนสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
และที่ Hyper Sheet เราก็มีแผ่นยางซิลิโคนสีขาวขุ่น Translucent Silicone Rubber Sheet และแผ่นยางซิลิโคนสีส้มอิฐ Fine Brick Silicone Rubber Sheet พร้อมจำหน่ายคุณค่ะ มาพร้อมความหนาเริ่มต้น ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร หน้ากว้างสูงสุด หนึ่งจุดสอง เมตร ความยาวต่อม้วน สิบ เมตร จำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่ง ม้วนหรือ สิบ เมตรขึ้นไป อีกทั้งยังมีบริการรับผลิตตามแบบสเปค สามารถผลิตแผ่นยางซิลิโคนได้หลากหลายสีสันตามที่คุณต้องการ รับผลิตขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ม้วนขึ้นไป หากคุณสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางซิลิโคน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Hyper Sheet ผ่านช่องทาง Line Official Account at PTIRUBBER หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วย พี ที ไอ Group Marketing Engineer